อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการหาผลลัพธ์ การบวกลบคูณหารระคนในคาบที่สองนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารระคนได้นั่นเองสำหรับในคาบที่แล้วนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าประโยคสัญลักษณ์ที่มีวงเล็บ แสดงว่าให้เราหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนั่นเองสำหรับวันนี้เราจะมาดูโจทย์เพิ่มเติมนะคะ ข้อแรกเราจะหาผลลัพธ์ของ สิบห้า ในวงเล็บนะคะ สิบห้า บวกด้วย ห้าสิบ คูณด้วย ห้า โจทย์ข้อนี้มีวงเล็บไหมคะนักเรียน โจทย์ข้อนี้มีวงเล็บ ดังนั้นเราจะหาผลลัพธ์สุดท้ายได้อย่างไร เราจะต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนั่นเอง ซึ่งในวงเล็บนะคะ เราจะหาผลบวกของ สิบห้า บวกด้วย ห้าสิบ สิบห้า บวกด้วย ห้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ หกสิบห้า ใช่ไหมคะ เราก็เขียน หกสิบห้า ซึ่ง หกสิบห้า ต่อไปเราก็จะคูณกับ ห้า ใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะนักเรียนคุณครูจะมีการทดให้นักเรียนเห็นนะคะว่าเราจะตั้งคูณอย่างไร เรามาตั้งคูณพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งการคูณเราจะคูณในหลักไหนก่อนคะนักเรียน เราจะคูณในหลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ ซึ่งในหลักหน่วยนะคะ อะไรคูณอะไรเอ่ย ห้าคูณด้วยห้า ห้าคูณด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าคูณด้วยห้าเท่ากับ ยี่สิบห้า ดังนั้นเราก็จะใส่ห้าแล้วทดสองในหลักสิบ ต่อไปเราจะคูณในหลักสิบ ในหลักสิบ ห้าคูณด้วยหกเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสามสิบ แล้วเราต้องบวกที่เราทดอีกสอง ดังนั้นเป็นสามสิบสอง ดังนั้นหกสิบห้าคูณด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสามร้อยยี่สิบห้า นั่นเอง ดังนั้นผลลัพธ์สุดท้ายในข้อนี้ก็คือ สามร้อยยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในข้อที่สองกันบ้าง ข้อที่สองนะคะ สี่สิบเก้า หารด้วยในวงเล็บ สาม บวกด้วย สี่ ซึ่งในข้อนี้ก็มีวงเล็บใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะหาผลลัพธ์สุดท้ายได้อย่างไร เราก็ต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนั่นเอง ซึ่งในวงเล็บ สาม บวกด้วย สี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ เจ็ด นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะนำ เจ็ด ไปหาร สี่สิบเก้า นะคะ ดังนั้น สี่สิบ สี่สิบเก้า หารด้วย เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารใช่ไหมคะ เจ็ด คูณอะไรได้ สี่สิบเก้า คะนักเรียน เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ใช่ไหมคะ ซึ่ง สี่สิบเก้า หารด้วย เจ็ด ก็จะได้ผลหารเท่ากับ เท่ากับ เจ็ด นั่นเอง ดังนั้นผลลัพธ์สุดท้ายในข้อนี้ก็คือ เจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูในข้อที่สามกันบ้าง ในข้อที่สามหาผลลัพธ์ของ เจ็ดร้อยสี่สิบ บวกด้วยในวงเล็บ สิบหก หารด้วย สอง ทีนี้นะคะ ในข้อนี้ก็มีวงเล็บใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องหาคำตอบในวงเล็บก่อน นั่นก็คือ อ่า หาผลหารนั่นเอง ซึ่ง สิบหก หารด้วย สอง เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ แปด ดังนั้นเราก็จะนำไปบวกกับ เจ็ดร้อยสี่สิบ นะคะ หรือ เจ็ดร้อยสี่สิบ บวกด้วย แปด ซึ่ง เจ็ดร้อยสี่สิบ บวกด้วย แปด เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด นั่นเอง ดังนั้นผลลัพธ์สุดท้ายในข้อนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาหาผลลัพธ์ของ สาม คูณด้วย หกสิบ ลบด้วย หนึ่งร้อยสิบหก ซึ่งนะคะ โจทย์ในข้อนี้ก็มีวงเล็บ ดังนั้นเราจะหาผลลัพธ์สุดท้ายได้อย่างไร เราก็หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ซึ่งในวงเล็บก็คือหาผลคูณของ สาม คูณด้วย หกสิบ เรามาตั้งคูณกันนะคะนักเรียน ในหลักหน่วย สาม คูณด้วย ศูนย์ ได้ ศูนย์ สาม คูณด้วย แปด ได้ สิบแปด นั่นเอง ดังนั้น หกสิบ คูณด้วย สาม เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ หนึ่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเอง ซึ่งเราก็จะนำไปลบออกกับ หนึ่งร้อยสิบหก ซึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยสิบหก เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ อ่า หกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ดังนั้นผลลัพธ์สุดท้ายในข้อนี้ก็คือ หกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว เราจะมาทำโจทย์ในข้อนี้กันนะคะ ข้อใดถูกต้อง ซึ่งโจทย์ในข้อนี้มีวงเล็บไหมคะนักเรียน มีวงเล็บใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้ามีวงเล็บนักเรียนก็จะต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนั่นเอง นั่นก็คือ ยี่สิบ หารด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบ หารด้วยสี่ สี่คูณอะไรได้ ยี่สิบ สี่คูณห้า ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ได้ ห้า ห้า ต้องไปบวกกับ เจ็ดร้อยสามสิบเก้า เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน เป็น อ่า เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ในข้อนี้เราก็จะตอบข้อ ข้อ สี่ นั่นเอง ต่อไปเรามาดูในข้อที่สองกันบ้าง ในข้อที่สองนะคะ ข้อนี้ก็มีวงเล็บดังนั้นเราก็จะหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ นั่นก็คือหาผลลบของ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ลบด้วย เก้าร้อยสามสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งลบห้า เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งลบห้าไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็กระจาย จากหลักสิบนะคะ ไปหลักหน่วย กระจายมาหนึ่งสิบ หลักหน่วยมีอยู่หนึ่ง ก็จะเป็น สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ กระจายมาหนึ่งสิบ ในหลักสิบนะคะ กระจายมาหนึ่งสิบ ก็จะเหลือแปดสิบ แล้วก็หลักหน่วยสามารถลบได้แล้ว สิบเอ็ด ลบด้วยห้า เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน สิบเอ็ด ลบด้วยห้า เป็นหก แปด ลบด้วยสาม เป็นห้า เก้า ลบด้วยเก้า เป็นศูนย์นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ผลลัพธ์ในวงเล็บคำตอบในวงเล็บก็คือ ห้าสิบหก เราก็จะต้องไปหารด้วย ไปหารด้วยเจ็ด ห้าสิบหก หารด้วยเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดคูณอะไรได้ ห้าสิบหก คะนักเรียน เจ็ด แปด ห้าสิบหก ใช่ไหมคะ ดังนั้นได้คำตอบก็คือ อ่า แปด นั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูกันต่อนะคะในข้อที่สาม สิบหกบวกด้วยสามสิบคูณด้วยแปดซึ่งข้อนี้ก็มีวงเล็บนะคะดังนั้นเราก็จะหาคำตอบในวงเล็บก่อนนั่นเองนั่นก็คือสิบหกบวกด้วยสามสิบ สิบหกบวกด้วยสามสิบเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนเท่ากับสี่สิบหกใช่ไหมคะสี่สิบหกก็คูณด้วยแปดนะคะทีนี้เรามาตั้งคูณกันนะคะนักเรียนสี่สิบหกคูณด้วยแปดเราก็จะคูณในหลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะแปด หก สี่สิบแปดใส่แปดทดสี่ต่อไปแปด สี่ สามสิบสองบวกที่เราทดสี่ก็จะเป็นสามสิบหกนั่นเองดังนั้นนะคะสี่สิบหกคูณด้วยแปดเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับสามร้อยหกสิบแปดนั่นเองดังนั้นผลลัพธ์สุดท้ายในข้อนี้ก็คือสามร้อยหกสิบแปดนั่นเองค่ะดังนั้นเราตอบข้อไหนเอ่ยเราตอบข้อข้อ B นั่นเองค่ะต่อไปนะคะเรามาดูในข้อที่สี่กันบ้างในข้อที่สี่มีวงเล็บไหมคะนักเรียนอ่ามีวงเล็บเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเราก็จะหาคำตอบในวงเล็บก่อนนั่นเองดังนั้นนะคะในวงเล็บก็คือสิบหกหารด้วยแปดเท่ากับเท่าไหร่คะแปดคูณอะไรได้สิบหก แปด สอง สิบหกใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะต้องไปหักออกจากเก้าร้อยห้าซึ่งเก้าร้อยห้าลบด้วยลบด้วยสองเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับเก้าร้อย เก้าร้อยสามนั่นเองดังนั้นในข้อนี้เราตอบข้อเราตอบข้อ A นั่นเองค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆเรามาดูในข้อนี้กันบ้างนะคะคำตอบถูกหรือผิดกันนะซึ่งมีวงเล็บเด็กๆจะต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะเรามาดูนะคะนักเรียนในวงเล็บหกสิบเก้าคูณด้วยแปด หกสิบเก้าคูณด้วยแปดเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนหกสิบเก้าคูณด้วยแปดอ่ะเรามาตั้งคูณกันนะคะหกสิบเก้าคูณด้วยแปด เก้าคูณด้วยแปดเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนเก้าคูณด้วยแปดเท่ากับเจ็ดสิบสองเราก็ใส่สองทดทดเจ็ดในหลักสิบใช่ไหมคะต่อไป แปด หก คูณในหลักสิบ แปด หก สี่สิบแปด บวกที่เราทดอีกเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะอ่าเป็นห้าสิบห้านั่นเองดังนั้นหกสิบเก้าคูณด้วยแปดเป็นห้าร้อยห้าสิบสองแล้วเราต้องไปบวกกับสามร้อยแปดสิบใช่ไหมคะดังนั้นสามร้อยแปดสิบบวกกับห้าร้อยห้าสิบสองเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยศูนย์บวกสองเป็นสอง แปดบวกห้าเป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่ง สามบวกห้าเป็นแปดบวกที่ทดหนึ่งเป็นเป็นเก้านั่นเองดังนั้นก็จะได้ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือเก้าร้อยสามสิบสองดังนั้นผลลัพธ์ในข้อนี้ถูกหรือผิดคะนักเรียนอ่าถูกนั่นเองต่อไปเรามาดูในข้อที่สองกันบ้างนะคะแปดสิบเอ็ดหารด้วยเก้าบวกด้วยห้าร้อยแปดสิบสี่เท่ากับห้าร้อยแปดสิบสามจากโจทย์ในข้อนี้มีวงเล็บเช่นเดิมดังนั้นนักเรียนก็จะต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนั่นเองซึ่งในวงเล็บแปดสิบเอ็ดหารด้วยเก้าเท่ากับเท่าไหร่คะเก้าคูณอะไรได้แปดสิบเอ็ดเอ่ยเก้าคูณเก้าใช่ไหมคะเท่ากับแปดสิบเอ็ดดังนั้นเราก็ต้องมาบวกกับห้าร้อยแปดสิบสี่ใช่ไหมคะซึ่งเก้าบวกกับห้าร้อยแปดสิบสี่นะคะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับอ่าเท่ากับห้าร้อยเก้าสิบสามนะคะไม่ใช่ห้าร้อยแปดสิบสามดังนั้นคำตอบในข้อนี้ผลลัพธ์ในข้อนี้ถูกหรือผิดเอ่ยผิดนั่นเองนะคะต่อไปเรามาดูในข้อที่สามและข้อที่สี่กันบ้างนะคะคุณครูจะให้เด็กๆลองคิดนะคะว่าคำตอบในข้อนี้ถูกหรือผิดนะคะนักเรียนสามารถกดหยุดแล้วหาคำตอบกันได้เลยนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆหาคำหาคำตอบกันได้แล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามาเฉลยกันนะคะข้อที่สามถูกไหมเอ่ยข้อที่สามผิดนะคะข้อที่สี่อ่ะข้อที่สามผิดคำตอบที่ถูกต้องเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนในข้อนี้มีวงเล็บดังนั้นเราก็จะต้องไปหาในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะซึ่งในวงเล็บนะคะคุณครูหามานะคะได้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบคูณสามเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนเท่ากับสอง ร้อยสิบ นะคะ ไม่ใช่ สองร้อยยี่สิบ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ผิดนั่นเองนะคะ ข้อที่สี่ล่ะคะเด็กๆ ถูกหรือผิดเอ่ย ในข้อนี้ก็มีวงเล็บเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราก็จะหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนั่นเอง ซึ่ง เก้าร้อยแปดสิบ ลบกับ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เท่ากับ หก ใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณครูก็ต้องนำไปหาร สามสิบหก ใช่ไหมคะ สามสิบหก หารด้วย หก หก คูณ หก เท่ากับ สามสิบหก ดังนั้นผลลัพธ์ในข้อนี้ถูกต้องนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน จากที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ การหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารระคน ให้เราหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน แล้วจึงหาผลลัพธ์สุดท้ายนั่นเอง สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์